แม่นแม่หนูก็เป็นคือกัน
ความ เนาะ
แม่คือเป็นจังซั่นเฮ้อเขาอายุฮอดขึ้นมาจังซี่ล่ะก็บ่มีความรู้สึก
มันจะบ่ลูก
ไม่มีความรู้สึกเรื่องแบบนั้นเลยนะคะไม่มี
แม่น บ่มีความรู้สึกแบบว่าอยากมีความรู้สึกอกหักอยากมีความรู้สึกแบบเสียใจแต่มันเป็นไปบ่ได้เพราะซุมื้อนี่คือมันหูเบิดคักนะแม่เนาะ
มันหัวมันผ่านมาเหมิดแล้วก็
อีหลี
คุณย่าคะ
เลยแบบว่า
ฮะ
ระวังฟ้าผ่านะคะ
ว้าย อันนี้เฉพาะย่านุเนาะ
ค่ะ
ทั้งสองย่านั่นแหละค่ะ
เอานั่น
บอกขึ้นเนาะจะเป็นบ่คิดนะบ่คิดนี่ละเบิ่งเกิดสตอรี่สองมือเมื่องันกูเลยอุกอังน้ำ
โอ้ยโอ้
มันเยี่ยกับกูที่สุดมันเยี่ยเยี่ยเยี่ยกับกูมากๆ
เอา
บอกกับบอกต่อล้างเถื่อฉันก็อยากถาม
เอาเดี๋ยวเด้อ
จะว่าเขาเห็นเอียงเจ้าของเขียดขมคักป่านนั้น สิมันเมาคักคือได้บุฟเฟ่ต์เกิดสตอรี่ฮะ
บ่แม่น กูอุตส่าห์ดีใจว่าเออกูเมาตัวกูลงบักดีบ่เห็นไหมมันมาถามยังกูจะค้ำไว้ซะดอกป้าที่ได้รักเมื่อของกูเบิดแม่บักดีเม
เปลี่ยน ผู้ใดสิไปรักเบื้องหัวปอดเจ้าของขันเจ้าของเปิดสาธารณะ มันเห็นแล้วมันก็บ่ได้ถามดอกที่แรกก็ได้คิดว่าเออมันสิไลสดมันเสาไปถามอยู่หน้าเวทีดีกว่า
โอ
ส้รุปบักใดเห็นในเครียดให้คมละแม่
โอ้ยฉันเมา
นัดเขามาหาเขาบ่มาบ่
ปอ มึงมาตอบพอใจเลยบักอัด <laughs> รับแล้วบอไม่มีอะไรมันพูดไม่ได้มันจบไปแล้ว
โอ้จบไปแล้วกี่วัน
หนึ่งวัน
โอ้เฉพาะมือนี่ออกไล่กุ้มเปิดทราบว่าเป็นหยังเลยค่ะ
เออ
อาไข่
ว้าย รุ่นนี้เขาว่าอาไข่แล้ว
รุ่นนี้บ่ให้
บอกค่ะ
เออ
เจ้าของสิผิดสิถือกระสังโทษผู้ชายสะก่อน ทำทาว่าเขาผิดบักนั้นก็รู้สึกผิดแบบงงๆ
เออ
แล้วเขาก็มางอแบบงงๆมัน
เป้าหัวให้หนูจะบาดแน่แต่หนูเห็ดได้
เป้าหาที่เตีย
อย่าไปเป่าหัวเถอะ แล้วเบิ่งเจ้าของเนี่ย
ก็บ่คือไม่ใช่ไฟดอก
เพราะต่อมาว่าคือไม่ใช่ไฟว่าให้ทัพพื้นอีหาเอ้ยมันจะของอกหักมาสั่นทึกกินเราทึกเซ่ทั้งเอ้ย ฟงไปหัวด่วนกุ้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 นไป ว่าให้ทัพพื้นนั่นเอาไหมแม่
ห้องหมากัด ทั้งหมากัดมัน
เออ
ขี่รถมาแต่ว่าบ่เอารถกลับยางกลับ
เออ
เอาตรงอ่างเธอคือช่วยคักแท้
ไผ
ทั้งเขาถิ่มทั้งหมากัดนี่นะ
มีไฟเบาพีด
ไปไหน
ข่อยกัดหมา
เอา
มีน้ำซ้ำลักกวยเพิ่นกลับไปน้ำอีกต่างหากนะคะ เมื่อกวยขึ้นมาไปเพิ่นไป
อีหละ
บอยอยู่ตั้งอยู่หน้าห้องข่อยสุชีสีสมอยู่หน้าห้องข่อยเพิ่น
อี
พ่อ
ครับ
โจรบ่มีสัจจะ
เมื่อวานมีคนดังแอดมาหาหลาตัว
เออวางไหน
อันซื้อเฟซซื้อว่าจิมมี่หมาบ่าวเบิร์ด
เอียงละลูก
อัน
เดี๋ยว
คนดังเลยค่ะคุณย่า
พี่
แมนค่ะซื้อเฟซซื้อว่าจิมมี่หมาบ่าวเบิร์ด
เบิ่ง
เขาเป็นผู้ใด
บัก ลาพ่อสิว่าให้ฟัง
เออ
มันบ่แม่นโคตร
โอ้ยอย่าว่าพ่อโทษ ให้เกียรติการแต่งตัวเจ้าของจังน้อยเนี่ยผู้อื่นเขาทวงเนี่ยถอด
เป็นนักปีปอบเนี่ยสอนลูกสอนหลานเขามาเอิญกูปูผลนั่งมือ กูสั่ง
นี่หน่อยเดี๋ยวมันสอนได้เถอะดิ
นี่นะ
บอกเอิญปูไฟเอิญปูไฟ อันลาอันจิมมี่มาเผาเบิร์ดมึงบ่ยัง
โอ้ย
โอ้ยช่องเขาระดมเงินซื้อเพชรดีกีให้หมาอีจิมมี่
บ่ฮู้
ฮะ
ฮะ
ช่องนั้นเป็นช่องหมาอีจิมมี่แหม
อ่า
เฟสหมาติ
อันเนี้ย เฟซหมาได้มองหันแหม
ฮะ
อ๋อมาได้เอาอีนี่เสื่องหมาติหือ
วอตัวแดงๆแหมกัดกะยิมแม่มแหม
อามาจะได้ไปหาเหรียญเฟียสเป็นยน
เอากัดเขาซื้อเพชรดีกีให้หมาเฟซนั่นเนาะ
บัดมาเป็นผู้เรียนบัดนี่
จักเหลียวจักหมาคนเหรียญว่าหัน
เนาะจะมาหาบอกจังเสียให้ลูกคอยได้ยิน
เออ
หลานได้จิจำเนี่ยมุเจ้าเหรียญมุเจ้าบอกไปหานี่ที่บันเนาะอีหลาเห็นปะ
จ้ะ
นั่น
เริ่มแล้วเริ่ม
โอ้ยพระเจ้าสวาเริ่มตอนล่องมือนั่น
ป้าสุด บ่
คุณย่าสวัสดีเด็กย่าค่ะ
อย่าว่าอกหักด้วยหัน
ใคร
เอาแล้วเสียบอกยังบัดนี้
โอ้ยเหรอ
เอาอีนี่ก็ได้สู้ มึงอย่าเขียดแทนเล่าแม่
เออมึง
ให้มันมีบางเสียงในหัวนั่น
เออ
กระเสียงในหัวก็มีอย่างเดียวละคอยนะ
เพราะบัดเพราะกูกำลังสิ acting กำลังมานี่เพราะกูบอกไปต่อกูสิเล่นหยังไปเอากันมึงบอกว่า อย่าว่าด้วยอกหักเดี๋ยว
เอากระเรียนไปย่างเงินคุณย่าอกหักติลาบอปวดแชวกับไปมันเสร็จตัว
โอ้ยกูตั้งใจเรียนอันนี้กูไม่ได้คิดเลยล่วงหน้าไปอีฮะ
โอ้ยเนาะ
เอา ของไม่เงี้ยหนูโทรมาหยังหาข่อยเนาะบัน
ผู้ใดอีกบัดนี้
เอาแล
เอาโอนให้เขาให้มาแล้วมันทัวถ้าแม่5
้ว
บาท 10 บาทก็โอนให้มันแต่แม่
โอ้ย ตายากตายแต่ลูกน้ำหลานมึงนี่ล่ะ
ที่ไปบอกแล้วโอนได้บางแรกแล้วกินข้าวคั่วไหมเนาะ
เด็กมาได้กระโทษ เด็กมาได้กระโทษมากกูเงินให้
จะบอกคำว่าโอนตัวกูบ่อยากได้ยินคำว่าโอนกูศูนย์
อันจมให้เขานี่โอนบ่
โอน
เราอันว่า00นี่โอนให้เขาบ่
บ่โอนจักเทือค่ะ
เฮ็ดจังไดคันแม่
ไปแลกเงินสดมาให้
บ่เขาไปเอาอยู่ห้องเลย
ไปอยากได้ต้องไปเอาเองเท่านั้น
นะ
ตัวอังผ้าไอ้ลงไปสอบสวนบักน้อยๆนั่นเนี่ย
ผู้ใดกล้าไปผู้นั้นก็กล้าได้นะคะ
เออ
อันบอกไปเปิดไปเบาใส่ไม้เสียก็จะได้ยินหลายคนอยู่ตัวเนาะ
โอ้ แสดงว่า2-3 มือขึ้นหลัง
อ่ะ
มีร่องกาไปมีร่องกาใดคือกันได้เนาะ
อีปอบมึงของกูมันต้องอายุ18
เจ้าว่า
19 ปีลงไปหัน
เออนั่นเห็นปะล่ะ
คันเกิน19 20ขึ้นมาแล้วฉันบ้าเอาค่ะ